นมมาตายแล้วดูสิแม่ยังไม่ให้นมอีก ยังมานั่งอัดวิดีโอถ่ายเนี่ย
พี่ต้น อย่าทำหน้าเครียดอย่างนั้น
อืม
เดี๋ยวลูกก็ทำหน้าเครียดตาม
ก็ดูแม่มันเป็นอย่างนี้ไง
นี่หลินลูก
ดูเนี่ยนะกินมือจะเข้าไปในปากแล้วเนี่ยดูดิหิวนมมาตายห่าแล้วเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวอย่าทำคิ้วขมวดเข้าใจเปล่า
ไป
เดี๋ยวแก่
เอานมไปให้ลูกกินได้แล้ว อืมเดี๋ยวลองเนี่ยมันหิวนมแล้วเนี่ยไม่ยอมมือออกด้วยเนี่ย หิวนมจะตายแล้วนะครับคุณผู้ชม แม่ยังไม่ให้เลยมาถ่ายรูปสแลนแตนอยู่เลยเนี่ย สงสารลูกค่ะ ให้นมเถอะขอร้อง
ไม่ได้ต้องกราบตีนเท่านั้นนะแต่อย่าให้กินอ่ะ
ไปเร็ว
เดี๋ยวกราบตีนก่อน
หลับตีนอะไร
เอามา
เนี่ยเลี้ยงอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกก็ดื้อ
คิ้วขมวดได้พ่อมันเลย ลูกพ่อมันนั่นแหละ
หิวนมมันจะจะนอนหงุดหงิดแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวไปไป
อืม เบาๆ เอา
อุ้ย
เอา